สวัสดีเจ้า ก็จื่อนางสาวอรพิน เวียงลอ อยู่ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมือง จังหวัดเจียงฮาย ตึงวันนี้ประกอบอาชีพเป็นตัวแทนในส่วนของประกันรถยนต์และประกันต่างๆ เจ้า เคล็ดลับในการทำงานคือความเป็นมืออาชีพ การบริการซึ่งหื้อลูกค้าเหมือนคนในครอบครัว และการเอาใจใส่หื้อดีที่สุด ตอนนี้มีรถ Isuzu ในครอบครองหนึ่งคัน คือรถมิวเอ็กซ์เจ้า รถ Isuzu เนี่ยเริ่มเดิมทีเนี่ยใจ๊ตั้งแต่รถตี้เป๋นรถกระบะ กระบะแคปตั้งแต่รุ่นไฮแลนเดอร์ สี่ประตู๋ไฮแลนเดอร์ จ๋นวันนึ่งตี้เฮาต้องก๋านในส่วนของรถตี้เป๋นรถครอบครัว ก๋านประหยัดน้ำมัน สมรรถนะตี้ดี ก๋านตี้เฮาขับรถเนี่ย เฮามีความมั่นใจ๋มาก เพราะเฮาเป๋นครอบครัว Isuzu มานานแล้ว นานมาก นับคือ 10 กว่าปี๋ตี้แล้วมาแล้วตวย แล้วก็เวลาเฮานั่งในรถเนี่ย เฮาฮู้สึกว่าเฮามั่นใจ๋ ความประหยัดน้ำมัน ซึ่งอันนี้สำคัญมากในภาวะของเศรษฐกิจปัจจุบัน ในส่วนของอะไหล่สำคัญ เพราะว่าเจ้าทำงานในส่วนของด้านในส่วนของประกันเนี่ย เจ้าจะฮู้เลยว่ารถแต่ละยี่ห้อหรือแต่ละรุ่นเนี่ย สมมุติว่ารถเกิดเหตุเนี่ย ก๋านสั่งอะไหล่ ก๋านตี้รออะไหล่เนี่ย มันจ๊าหรือมันนานแค่ไหน อันเนี้ยจะมีผลในก๋านตัดสินใจ๋มาก ซึ่งขยับเข้ามาตั้งแต่ อย่างตี้บอกก็คือตั้งแต่ในส่วนของกระบะสี่ประตู๋จ๋นมาเถิงมิวตั๋วนี้ แนะนำแล้วซาวกว่ากั๋นเจ้า เหตุผลคือเมื่อเฮาใจ๊แล้วเนี่ย เฮามั่นใจ๋ในรถ Isuzu เป๋นรถในครอบครัว เฮาก็อยากหื้อคนอื่นเนี่ยมาอยู่ในครอบครัว Isuzu ด้วยกั๋น เฮาใจ๊ก่อนจึงมั่นใจ๋ จึงสามารถบอกต่อได้อย่างเต็มปากเจ้า ฝากเถิงคนตี้ก่ำลังจะตัดสินใจ๋ซื้อรถใหม่นะเจ้า อยากหื้อลองมองเถิงรถ Isuzu เพราะคุณจะได้ในส่วนของความประหยัด ความสะดวกสบาย ความอเนกประสงค์ ทันสมัย สวยงาม บ่ผิดหวัง หากเลือก Isuzu เจ้า ความรู้สึกทุกครั้งตี้เดินเข้าไปในโชว์รูม Isuzu นกเงือกเนี่ย เหมือนความรู้สึกเหมือนเดินเข้าบ้าน เพราะพนักงานทุกคนเนี่ยมีความเป๋นกั๋นเอง บริการเหมือนคนในครอบครัวเจ้า ในโอกาสตี้ Isuzu ฉลองยอดผลิตครบ 6 ล้านคัน ก็ขอหื้อ Isuzu อยู่เคียงข้าง ดูแลลูกค้าเสมือนคนในครอบครัวแบบนี้ตลอดไปนะเจ้า